สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะครับผมเวลาอากาศร้อนเนี่ยเหงื่อก็ออกง่ายนะครับเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าเนี่ยบางทีเหงื่อเนี่ยก็มาติดที่เสื้อผ้าทำให้เสื้อผ้าเนี่ยมีกลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็กลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยนะครับเวลาซักเนี่ยมันก็ไม่หายนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองแก้ปัญหาการขจัดกลิ่นเหม็นที่ติดเสื้อกันดูนะครับผม วิธีแรกนะครับผมเราจะใช้น้ำส้มสายชูนะครับมาแก้ปัญหา เราเอาน้ำส้มสายชูนะครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็เอามาผสมกับน้ำเนี่ย1กระมัง แล้วเราก็เอาผ้าเนี่ยไปแช่สัก 1-2 ชั่วโมงนะครับเมื่อได้เวลาแล้วเนี่ยเราก็ซักน้ำบิดแล้วเอาไปตาก เราทำแบบนี้นะครับสัก 2-3 รอบนะครับตัวกลิ่นเนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับผม วิธีที่2นะครับเราจะใช้แอกอฮอล์เราจะเอามาใส่ในขวดสเปรย์แบบนี้นะครับแล้วเราก็จะเอาไปฉีดที่เสื้อตรงที่มีกลิ่นเหม็นนะครับเราฉีดหลายๆรอบหน่อยกลิ่นเหม็นเนี่ยจะค่อยๆหายไปเลย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับผมเราจะใช้เกลือเนี่ย1ช้อนโต๊ะผสมด้วยน้ำอุ่น1ถ้วยแล้วเราก็เอาใส่ที่เสื้อนะครับตรงที่มีกลิ่นเหม็นนะครับผม นี่ก็เป็นหลากหลายวิธีการในการขจัดกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นเต่าที่ติดเสื้อเนี่ยให้หายเกลี้ยงนะครับ เพื่อนๆนะครับลองนำไปใช้แก้ปัญหากันดูนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ